สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะครับ สวัสดีผู้ติดตามนะครับ ช่องหนุ่มออฟฟิศลูกอีสาน Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับหนุ่มออฟฟิศนะครับกะสิพาพี่น้องนะครับมาเที่ยวงานลอยกระทงเนาะนะครับ เป็นงานลอยกระทงประจำปี 2566 นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับหนุ่มออฟฟิศก็เลิกงานเดิกไปหน้อยหนึ่งเนาะนะครับก็กว่าจะกลับมาฮอดบ้านก็เกือบ 2 ทุ่มเนาะนะครับพี่น้อง ทีนี้ก็พาครอบครัวนะครับพาลูกเนาะนะครับพาลูกพาหลานนะครับออกมาเที่ยวงานลอยกระทงเนาะนะครับ ซึ่งปีนี้เนาะนะครับได้พาครอบครัวนะครับมาเที่ยวงานลอยกระทงอยู่ที่วัดบ้านท่างามเนาะนะครับ ซึ่งติดแม่น้ำชีนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับบุ่งลิงของเฮานี่เนาะครับพี่น้อง สำหรับท่าของวัดบ้านท่างามนี่เนาะครับ เพิ่นก็ได้มีการจัดนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับแห่งใหม่นะครับของอำเภอโกสุมพิสัยเนาะนะครับ ซึ่งนะครับวัดบ้านท่างามนี่ก็อยู่ติดแม่น้ำชีเนาะนะครับ อยู่ติดแม่น้ำชี แล้วก็ที่นี่เนาะนะครับชาวบ้านนะครับร่วมด้วยทางพระสงฆ์นะครับ เพิ่นก็ได้มีโครงการนะครับก่อสร้างนะครับเป็นรูปปั้นพญานาคคู่เนาะครับพี่น้องอยู่ข้างแม่น้ำชีนะครับ งามเด่นเป็นสง่าเนาะครับพี่น้องนี่นะครับเท่าที่ผมหนุ่มออฟฟิศเนาะนะครับถ่ายให้เบิ่งนะครับเป็นรูปพญานาคคู่นะครับพญานาคองค์ละ 7 เศียรเนาะนะครับพญานาค 7 เศียรคู่หนึ่งเนาะนะครับพี่น้องงามงามครับตอนกลางวันก็ถูกแดดก็งามคือกันครับกลางคืนนี่มีไฟประดับนี่นะครับตามที่เพิ่นจัดงานนี่ก็งามครับนะครับงามขึ้นไปอีกเนาะครับพี่น้องครับมื้อนี้เนาะหนุ่มออฟฟิศสิพาย่างเที่ยวในงานไปเรื่อยๆเนาะนะครับคนก็เริ่มทยอยกลับไปบางส่วนแล้วเนาะครับเพราะว่ามื้อนี้ก็ค่อนข้างที่จะเดิกแน่แล้วเนาะนะครับทางพิธีการเพิ่นก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับบ่ว่าจะเป็นพิธีการประกวดนางนพมาศเนาะนะครับเพิ่นก็เสร็จสิ้นไปแล้วเนาะนะครับ แล้วก็มีประกวดกระทงนะครับแต่ละหมู่บ้านเนาะนะครับ ประกวดกระทง ประกวดไหลเรือไฟเนาะครับพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้เนาะนะครับ กระทงของหมู่บ้านหนุ่มออฟฟิศก็ได้เอาลงมาประกวดนำคือกันเนาะนะครับพี่น้องได้ยินข่าวว่าได้อันดับที่ 2เนาะนะครับ เป็นอันดับรองชนะเลิศเนาะนะครับส่วนเรือไฟนะครับหมู่บ้านของหนุ่มออฟฟิศนี่บ่ได้เอาลงประกวดเนาะนะครับบ่ได้ลงประกวดลงแข่งนำเพิ่นนะครับ แต่ว่าได้ลงประกวดกระทงนะครับ ได้รองชนะเลิศเนาะนะครับกระทงเนาะนะครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้พิธีการทาง พิธีการทางเวทีนะครับ เพิ่นก็สิเสร็จสิ้นลงแล้วเนาะนะครับ ก็มีการมอบถ้วยเนาะนะครับ มอบถ้วยรางวัลนะครับ ให้ทางทีมนางนพมาศนะครับ แล้วก็ทีมที่ประกวดกระทงนะครับ ทีมที่ประกวดไหลเรือไฟเนาะนะครับ อันนี้พี่น้องนะครับ หนุ่มออฟฟิศสิพามาเบิ่งกระทงแต่ละหมู่บ้านนะครับ จัดได้ยิ่งใหญ่อลังการครับนะครับ จัดได้งามอีหลีครับพี่น้อง งดงามนะครับ นะครับ แต่ละหมู่บ้านก็ออกไอเดียออกความคิดเนาะครับ ระดมฝีมือนะครับ เฮ็ดออกมาอย่างสวยงามเนาะนะครับ นี่ครับ กระทงอันสุดท้ายนี่นะครับ อันนี้เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ นะครับ นี่ครับผม เป็นของหมู่บ้านของหนุ่มออฟฟิศนะครับ เฮ็ดงามงามเนาะนะครับพี่น้อง สมกับที่เพิ่นได้รองชนะเลิศเนาะนะครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่งนะครับอีกรอบหนึ่งเนาะนะครับ แต่ละหมู่บ้าน แต่ละหมู่บ้านนะครับ ที่เพิ่นได้รางวัลทั้งชนะเลิศ รองชนะเลิศ อันดับ 1 อันดับ 2 เนาะนะครับ งามๆนะครับ ทุกหมู่บ้านนะครับ ต่างเฮ็ดออกมาประกวดเนาะนะครับ สำหรับเรือไฟเนาะนะครับ ปีนี้นะครับ ปีแรกก็มีหมู่บ้านที่เฮ็ดเรือไฟนะครับ มาประกวดแค่สามหมู่บ้านเนาะพี่น้องนะครับ หวังว่าปีหน้าก็สิมีหมู่บ้านนะครับ หลายๆหมู่บ้านนะครับ เฮ็ดลงมาประกวดหลายกว่านี้เนาะนะครับ รวมถึงหมู่บ้านของหนุ่มออฟฟิศนำนะครับ ก็สิได้ อาจจะได้มีลงมาประกวดเนาะนะครับ จากฝั่งนี้นะครับ ก็สิเห็นนะครับ เรือไฟงามๆเนาะพี่น้องนะครับ ลอยอยู่ในแม่น้ำชีของเฮาเนาะนะครับ ปีนี้มีทั้งเบิดสามลำนะครับ เรือไฟงามๆเนาะนะครับ สองลำแรกก็จะเป็นใช้ไฟจากตะเกียงเนาะนะครับ ตะเกียงน้ำมันเนาะนะครับ เป็นเรือไฟแบบโบราณเนาะครับ แล้วก็อีกลำหนึ่ง ลำสุดท้ายก็จะเป็นไฟที่เป็นไฟฟ้าเนาะนะครับ เป็นไฟฟ้าประดับ โคมก็มีเนาะพี่น้อง อันนี้โคมไหม้แล้วก็ตกลงไปในน้ำนะครับ ที่นี่นะครับ ครอบครัวหนุ่มออฟฟิศนะครับ ก็สิพากันลงไปท่าแล้วเนาะพี่น้อง สิลงไปเตรียมลอยกระทงเนาะนะครับ ส่วนกระทงใหญ่นะครับ เพิ่นก็สิเอาเตรียมลงไปเนาะครับพี่น้อง เตรียมลงไปเพื่อที่จะลงลอยจริงแล้วเนาะนะครับ แต่ละหมู่บ้านเพิ่นก็ได้ยกลงไปนะครับ อันนี้เป็นของหมู่บ้านหนุ่มออฟฟิศเนาะนะครับ ก็เอาลงไปคือกันเนาะนะครับ ทางทีมพ่อบ้านนะครับ พ่อเมืองนะครับ เพิ่นก็ได้เตรียมลงไปเนาะนะครับ แต่ละหมู่บ้านนะครับ ก็พากันเตรียมกระทงของแต่ละหมู่บ้านของเจ้าของนะครับ ลงมานะครับ เพื่อที่จะลงลอยในแม่น้ำชีเนาะนะครับ ต่างคนก็ต่างปักธูปปักเทียนนะครับ ใส่เงินนะครับ ใส่เงิน ใส่ธูปเทียนลงไปนะครับ ใส่เส้นผม ใส่เล็บเนาะนะครับ ตามฮีตคองประเพณีโบราณของเฮานะครับ ที่ประเพณีลอยกระทงก็คือการขอขมาแม่คงคาเนาะครับ มีการขอขมาแม่คงคา ขอพรเนาะนะครับ ทั้งขอขมาทั้งขอพรนะครับ นี่หมู่บ้านหนุ่มออฟฟิศงามครับ ไง งามงาม ของบ้านเฮางามงาม
ได้ที่สองอยู่
โอ้ย งามเลยครับ
เฮาแพ้ความน้อย
ครับ ที่นี่ก็เตรียมนะครับ ลงลอยเนาะนะครับ หนุ่มออฟฟิศเดย์ก็ได้มีโอกาสได้ลอยกับทางทีมพ่อบ้านเนาะนะครับ ทีมพ่อบ้านพ่อเมืองเพิ่นก็ให้ยกซอยลงลอยเนาะนะครับ เฮาก็ลอยกระทงใหญ่ของเฮาลงไปเนาะนะครับ จากนั้นครอบครัวหนุ่มออฟฟิศเนาะนะครับ ก็ได้พากันมานะครับ เตรียมลอยกระทงของเจ้าของเนาะนะครับ หลังจากที่เฮาใส่ผมใส่เล็บลงไปแล้วเนาะ ตามฮีตคองประเพณีเฮาเนาะนะครับ ก็ได้ขอพรนะครับ ขอพร ขอขมาแม่คงคาเนาะนะครับ แล้วก็ลอยกระทง ปล่อยกระทงไปเนาะนะครับ ทางเรือไฟนะครับ ลำหนึ่งเพิ่นก็เก็บไปแล้วเนาะพี่น้อง เก็บไปแล้วนะครับ แล้วก็เหลืออยู่สองลำเนาะนะครับ ไว้ให้พี่น้องเบิ่งอยู่เนาะนะครับ ก็งามๆเนาะพี่น้อง สำหรับชาวบ้านเนาะนะครับ พุทธศาสนิกชนเนาะนะครับ ที่เพิ่งมาเนาะครับ บางคนก็เพิ่งกลับมาเนาะนะครับ มาเลิกงานมาก็มีแหน่ เพิ่นมาจากหม่องอื่นมา เพิ่นก็มาท่านี่นำเนาะนะครับ ก็เริ่มมามีคนแหน่นะครับ แต่ว่าก็เป็นห่างๆแล้วเนาะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เพิ่นก็กลับบ้านไปแล้วนะครับ ทั้งมาลอยกระทงนะครับ บางคนก็มาปล่อยโคมเนาะนะครับ ปล่อยโคมมาขอพร ปล่อยโคมนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลให้เจ้าของเนาะนะครับ อันนี้ก็เป็นฮีตคองประเพณีเนาะนะครับ ที่เฮาเฮ็ดกันมาเนาะนะครับ ปล่อยโคม ปล่อยกระทง ลอยกระทงเนาะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งคลิปเนาะนะครับ ขอบคุณผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮง นอนหลับฝันดีเนาะนะครับ สุขภาพแข็งแรงสู่ผู้สู่คนเนาะครับ สวัสดีครับ